กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในช่องข้าวปงข้าวปั้นนะทุกคนก็วันนี้ครับเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เราบอกว่าเราจะทำการฝังศพลูกของข้าวปั้นนะครับ ก็วันนี้พวกเราก็ได้ทำใจกันแล้วนะครับ ว่าจะฝังศพน้องเนี่ยไว้ข้างหลังบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ข้าวปั้นก็เขาเป็นสุนัขกันเนาะซึ่งเขาไม่สามารถรับรู้อะไรได้ว่าลูกเขาเสียหรือว่าลูกเขายังอยู่นะครับผมแต่เราซึ่งเป็นคนเลี้ยงนะครับ เราอาจจะไม่ได้เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เกิดคลอดกำหนดอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบเห็นลูกข้าวปั้นป้อนนมป้อนน้ำอะไรอย่างงี้ แต่เราก็รักลูกข้าวปั้นนะครับแบบข้าวปั้นรักลูกข้าวปั้นนะทุกคนครับโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับพวกเราทีมงานจัสมีโอนะครับจะเดินทางไปฝังน้องข้างหลังบ้านกันเลยนะครับ เราจะทำหลุมฝังศพให้น้องนะครับ ก็คือตอนที่เราเดินทางไปรับข้าวปั้นเนี่ยทางพี่ที่เนอร์เซอรี่ใช่ไหมเขาก็ได้ให้อ่าให้ศพน้องมาโอเคพี่เจียมีอะไรจะพูดไหม
นั่นแหละค่ะ เราก็ต้องทำการฝังนะคะ แล้วก็ถามว่าเสียใจไหมก็สงสารเนอะ
จะร้องไห้อ่ะ พี่เจียจะร้องไห้พี่เจียจะร้องไห้อ่ะ
ก็สงสารนะ
ใช่ครับก็คือก่อนที่เราจะไปฝังนะครับ เราก็ต้องมีอ่าอาจารย์หรือคนที่เขามานำสวดนะครับผมก็คือผมได้อันเอ่อเขาเรียกว่าโทรไปนิมนต์แล้วก็ให้ซิมแสท่านหนึ่งนะครับมานะครับผมเขาเป็นซิมแสที่เก่งมากนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องไสยศาสตร์หรือการดูดวงนะครับเขาสามารถดูได้หมดเลยครับผมเขาสามารถดูอนาคตของเราก็ได้ หรือว่าอดีตของเราก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวนี้ขอเชิญซิมแสครับผมเชิญเลยครับ อันนี้ซินแสนี่เปคานะ
โอ้ซีแสเปบหวา
ก็คือตอนนี้ซินแสแล้วจะมาทางกลางฝั่งน้อง
ใช่เราจะมาฝันน้องอะ
โอเคพร้อมนะ
พอแล้ว
โอเคเรื่องสายเรื่องสาย
เชื่อสาย
<laughs> เอาไปครับ
ไปครับผม
อันนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
อันนี้ไอห้า
ไอห้า
ใช่ เพราะว่าไอสี่ไปแล้ว อันนี้ไอห้า
ขอดูชัดๆหน่อยดิโอ้โห
น่ารักนะ
น่ารัก
แรกที่มันออกมามันยังตัวกระจิ๋วเดียวอยู่เลยอะ ตอนนี้แบบเริ่มมีขนรูอนูอยู่ตัวเดี๋ยวขนจะยาว อ๋ออยากเอามันกลับไปด้วยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเอากลับไป เดี๋ยวค่อยเอากลับไป เออแต่ต้องบอกก่อนนะครับน้องไม่ได้เป็นลูกหรือว่าเป็นอะไรเสียนะครับผม
น้องสำลักข้าวนะครับ
แต่คือน้องสำลักสำลักข้าวนะครับผม เนี่ยข้าวปั้นร้อง
ร้องร้อง
ข้าวปั้นร้องจริง
เข้าไปมาหาแม่มา
เอาแล้วไม่เอาไปเลย
เข้าไปมาหาแม่มา
เดี๋ยว ให้พี่มุกมาเอาข้าวปั้นเข้าไปในบ้านก่อนไหม ไม่อยากให้ข้าวปั้นเห็นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องร้อง ตาข้าวปั้นพี่พี่ตันเรียกพี่มุกเอาข้าวปั้นเข้าไปหน่อย
ไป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 โอ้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  ไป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 
หน่อยมันเถอะตัว
เดี๋ยวต้องให้น้อง
ฟังฟังน้อง
มอสมา เดี๋ยวเราต้อง ไป
น้องไป น้องไปสบายแล้วตัว
เดี๋ยวต้องให้น้อง
ฟังฟังน้อง
มอสมา เดี๋ยวเราต้องฝังดีกว่าเพราะเดี๋ยวปั้นมา
เออไปฟัง
เอาเลยไหมฝังเลยเนาะ
โอเคครับฟังเลยครับ น้องไปสบายแล้วตัว สู่สุคตินะลูก
เวรหมดกรรม
คือเราก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับพูดจริงๆเลยว่าไม่มีใครอยากมาเศร้าเสียใจครับเราพวกเรานี่คือเป็นคนที่รักสัตว์มากนะเป็นคนที่รักหมามากแล้วก็ยิ่ง เป็นลูกของข้าวปั้นด้วยเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเราพยายามที่จะแบบหาวิธีทำยังไงก็ได้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์นะครับก็อย่างที่เคยได้ถามคำปรึกษาจากหมอหมอก็จะบอกว่าระวังน้องเกิดอาการสำลักหรือว่าเกิดอาการที่แบบว่า มันมันมันหลายอย่างครับเกี่ยวกับเลี้ยงลูกสุนัขนะครับผมหมอก็ให้คำแนะนำมาแล้วซึ่งตอนแรกเรากะจะมาเลี้ยงเองแต่ผมก็พยายามที่จะฝืนบอกพี่เจียว่าอย่าเอามาเลี้ยงเลยเพราะซึ่งเราไม่ได้มีความรู้เราไม่ได้มีเวลาว่างอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเราไม่มีเวลาว่างเราไม่คอยดูเราน้องไม่สามารถบีบนมหรือว่าบีบเศษอาหารที่มันที่ติดอยู่ตรงปอดของน้องได้นะน้องก็จะเสียชีวิตนะครับซึ่งพี่ๆทางที่เนอร์เซอรี่เขาดูแลน้องอยู่ก็เขาก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วล่ะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรละ ทำการฝังน้องเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับผม น้องไปสบายแล้วตัว น้อง
ดูแลอีกเจ็ดตัวให้ดีก็พอ แต่มันก็เป็นความรู้นะ แบบ
เออ
เรา
โอเคโอเคครับทำการ วางดอกไม้ได้เลยครับ ถ้าชาติหน้ามีจริงนะครับขอให้น้องนะครับได้เกิดไปเป็นคนหรือว่าเกิดมาเป็นลูกผมกับเจียก็ได้นะครับผมทุกคน โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นกำลังใจให้ข้าวปั้นกันเยอะๆนะทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ในช่องข้าวปงข้าวปั้นกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
น้องหมดเวรกรรมแล้วครับพี่
ต้องร้อง ไปไปไป ไปเร็วไปเร็วงอแงอ่ะ เออเนี่ยก็ดีกว่าตัวมาเลี้ยงเห็นไหม
เอาหมวกเข้ามาด้วย ตาขาวหมวกเข้ามาเลย
รองเท้าขอ
เข้าอยู่ของเขา
ไปไปไปข้างในไป ไป ไป อ๋อ